ทุกคนเนี่ยนะมาถึงตรงนี้ที่ฉันบอกว่ามันไม่มีใครไม่มีแผลหรอก แล้วมึงเนี่ยจะมาฟื้นฝอยหาตะเก็บตะเข็บมึงจะมาสะกิดนะคะแผลที่มันกำลังจะตกสะเก็ดเนี่ยเพื่ออะไร ทำไมมึงไม่ให้เขาทำงานกันไปก่อนวันนี้อุ๊งอิ๊งเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เตรียมสอยกันละ บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นหาอะไรกันมึงตั้งหน้าตั้งตาสอยคนที่ไม่ชอบสรุปแล้วเดี๋ยวมึงจะเอาใครมาเป็นสรุปแล้วเดี๋ยวไม่พอใจมึงก็ลงถนน ขอโทษนะคะมึงไม่คิดถึงลูกหลานมึงบ้างเหรอว่าวันเนี้ยมันสมควรที่จะให้เขาพัฒนาประเทศให้มันเป็นประโยชน์กับลูกหลานมึงบ้างอ่ะ ก่อนที่มึงจะตายเนี่ยมึงได้สร้างอะไรไว้ให้กับลูกหลานมึงบ้างสิ ไม่มีใครเจ็บปวดในในเหตุการณ์สลายการชุมนุมหรือเหตุการณ์ทางการเมืองมากเท่ากับพวกเราคนเสื้อแดงหรอกค่ะ นะคะแล้วดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนเสื้อแดงวันเนี้ยนะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาเริ่มนะคะที่จะทำใจได้ แต่มันไม่ใช่เขายอมมันไม่ใช่เขาเห็นดีเห็นงามและมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วค่ะ ไอ้พวกที่ไปแดกส้มทั้งนั้นนะคะที่ออกมาพูดอย่างเนี้ย แล้วถ้าการเมืองมันวันนี้มันยังยึดยังติดยังเกาะอยู่กับอย่างนั้นมันไปไม่ได้เนี่ย สุดท้ายวุ่นวายขึ้นมาทหารออกมาคุณรับผิดชอบอะไรกันได้ ไอ้พวกออกมาพูดทำนองเหมือนกับแบบว่าเก้าสิบเก้าศพเขาก็เป็นมนุษย์นะก็มีใครบอกว่าเขาไม่เป็นมนุษย์ล่ะ พวกคุณเนี่ยมาโหนพวกคุณมาหาแสงอะไรกันตอนนี้ ในตอนที่มันมีการทำกันใหม่ๆสดๆร้อนๆมึงไปมุดหัวกันอยู่ไหน มาวันนี้ที่ฉันถามบอกว่ามึงมาด่าเพื่อไทยทำไมอภิสิทธิ์กับสุเทพมึงเอามันใส่พานขึ้นหิ้งไปทำไม ไหมมึงไม่ไปด่ามัน คนที่สั่ง คนที่เป็นมีความรับผิดชอบคือหน้าที่รับผิดชอบณตอนนั้นที่มีประชาชนนะทำไมไม่ด่ามันมึงทำไมไม่เที่ยวไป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 กดดันให้มันออกมารับผิดชอบ วันนี้มันมาอะไรกับเพื่อไทย ทั้งทั้งที่เขาเป็นพรรคการเมือง แล้วคนที่พามึงออกมาเนี่ยที่มึงเดินตามตูดมันต้อยๆออกมาเนี่ยวันนี้มันนั่งด่าฝ่ายนี้อยู่เนี่ยวันนี้ก็เป็นพวกเดียวกันแล้วเหรอ นะคะแม้แต่คนที่แบบว่าอายุอาวุโสมากๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็ออกมาพูดค่ะ แต่คุณลืมไปเหรอคะว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มีคนออกมาชุมนุมเยอะแยะ ไม่มีใครไม่เจ็บปวดหรอกแล้วจะให้ทำยังไง ถ้าบ้านเมืองมันยังต้องวนลูปกันอยู่อย่างนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลจะช่วยอะไรพวกคุณได้ ทำไมไม่ให้เขาได้อำนาจทำไมไม่ให้เขาเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าไป คือถ้าคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลคุณจะไปทำอะไรได้ นะคะจะยึดมั่นอยู่ในอุดมการณ์และเป็นฝ่ายค้านดักดานอยู่นั้นมึงจะทำอะไรได้กูถามมึงหน่อยสิ มันต้องได้อำนาจรัฐมาแล้วค่อยๆทำ มึงจะต้องไปแหกปากบอกเขาทำไมนี่กูจะมาแก้แค้นมึงนะแล้วใครมันจะให้มึงทำอ่ะ มันต้องมีชั้นมีเชิงประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยที่สู้สู้มาเนี่ย โดนแล้วโดนอีกเนี่ยก็ยังจะคงต้องไปทำเหมือนเดิมแล้วให้มันเกิดอีกอีกอันหนึ่งแล้วทีนี้จะเอาใครรับผิดชอบ ทีนี้จะชี้หน้าใส่ใคร คนที่มีส่วนสั่งการในวันนี้ดิฉันบอกนะครับบอกว่าเช่นกรณีวันนี้ก่อแก้วพิกุลทองพูดดีมาก ถ้าจะถามหาความเจ็บปวดพวกเขาไม่เจ็บปวดกว่าเหรออยู่ทุกเวทีโดนทุกครั้งอ่ะ คุกตารางก็ติดมาแล้วทำไมเขาไม่พูดคำว่าสู้เพื่อเขาเราติดคุกแล้วออกมาแฉทักษิณเป็นฉากๆล่ะ เขาเขาสุขสบายเหรอ วันนี้ก่อแก้วพิกุลทองพูดดีมากๆดิฉันต้องบอกว่าขอขอเคารพนับถือขอคารวะจริงๆทุกคนเนี่ยนะมาถึงตรงนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่มีใครไม่มีแผลหรอก แล้วมึงเนี่ยจะมาฟื้นฝอยหาตะเก็บตะเข็บมึงจะมาสะกิดนะคะแผลที่มันกำลังจะตกสะเก็ดเนี่ยเพื่ออะไรทำไมมึงไม่ให้เขาทำงานกันไปก่อนวันนี้อุ๊งอิ๊งเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เตรียมสอยกันละ บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นหาอะไรกันมึงตั้งหน้าตั้งตาสอยคนที่ไม่ชอบสรุปแล้วเดี๋ยวมึงจะเอาใครมาเป็นสรุปแล้วเดี๋ยวไม่พอใจมึงก็ลงถนน ขอโทษนะคะมึงไม่คิดถึงลูกหลานมึงบ้างเหรอว่าวันเนี้ยมันสมควรที่จะให้เขาพัฒนาประเทศให้มันเป็นประโยชน์กับลูกหลานมึงบ้างอ่ะ ก่อนที่มึงจะตายเนี่ยมึงได้สร้างอะไรไว้ให้กับลูกหลานมึงบ้างสิ ประหลาดคน กอแก้วบอกว่าไปดูคณะกรรมการบริหารของตอนนี้พรรคคือดิฉันก็ไม่ได้ชอบ ทุกวันเนี่ยนะคะพูดจริงๆตั้งแต่เป็นเสื้อแดงมาเนี่ยไม่มีวันไหนเลยมั้งที่ไม่ด่ามันเนี่ย แต่สุดท้ายมาณวันนี้เนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่าสามปอมันก็จะให้สามปอมันก็จะให้ปิด กฎหมายมันก็จะให้แก้ ไอ้นู่นก็จะให้ทำไอ้นี่ก็จะให้ทำ แล้วทำไมไม่เรียกกูให้แลนสไลด์ ในเมื่อมันไม่แลนสไลด์มันทำอะไรไม่ได้ละค่ะ แต่ละคนที่ออกมาพูดอะขอเลยนะคะคนสุดปังสุดปังมาเลยค่ะแล้วก็ช่วยดิฉันแชร์ด้วยจะขอบคุณมากๆ บ้านเมืองมันไปไหนไม่ได้หรอกค่ะถ้ามึงยังเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ถ้าต้อง ทำตามใจใครมันก็จะต้องไปขัดใจอีกคนนึง แล้วคนที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ดิฉันบอกว่า เขาไปเป็นเขาไปเขาไปสั่งหรือเขาไปอะไรเหรอเขาเป็นคนทำเหรอทำไมไอ้คนที่สั่งกับไอ้คนที่กระทำเนี่ยทำไมไม่หันหน้าไปด่ามัน แล้วเพื่อไทยไปทำอะไรเขาเป็นพรรคการเมืองจะเคลื่อนไหวอะไรก็ลำบาก มีสิทธิ์จะถูกยุบพรรคมีสิทธิ์จะถูกยัดคดีนู่นนี่นั่นกันตลอดเวลากันอยู่แล้วในช่วงนั้นน่ะ จะบอกให้เลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยที่มาอ้างว่ากูหนึ่งนู้นอย่างนี้เนี่ยดิฉันพูดเลยค่ะว่าถ้ามึงรักประเทศจริง มึงรักความยุติธรรมจริง มึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาอุ๊งอิ๊งไม่รู้อะไรด้วย ด่าทักษิณด่าอะไรด่ามันสิบกว่าปีเนี่ยด่าจนกระทั่งด่าจนกระทั่งเขากลับบ้านแล้วเนี่ยมึงก็ยังด่าเขาอีกมึงไม่มีจิตสำนึกที่จะคิดเหรอ ถ้าเขาเลวเขาเป็นอะไรอย่างที่มึงคิดจริงเนี่ยวันนี้เขาจะยังมีบารมีพอเหรอทำไมเข้ามาในประเทศกลับมาในประเทศ ไม่ว่าจะสถานะอะไร ขึ้นไปพูดบนเวทีพวกมึงเคยมีโอกาสได้เหยียบขึ้นไปไหมใครให้เกียรติมึงขนาดนั้นมึงทำไมไม่คิด ใครจะมีบารมีดิฉันไม่รู้แต่วันนี้เราเป็นรัฐบาล ทำไมเราไม่สนับสนุนรัฐบาลล่ะถ้าเขาอยู่มั่นคงคิดเหรอคะว่าเขาไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญนี้ แล้วคนเป็นพรรคการเมืองนะดิฉันพูดเลยว่าไอ้เก้าสิบเก้าศพเนี่ยหรือประเด็นเนี่ย ตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่จะไปทำตอนนี้ไปทำก็โดนเอาไหมล่ะ มึงไปรื้อดิ ตอนสมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ใช่ไปรื้อคดีนี้เหรอ มันถึงได้โดนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจำนำข้าวนะฮะ แล้ววันนี้ถ้าเราไปทำอีกล่ะ ทำไมคุณไม่รอให้รัฐบาลเนี่ยเขามั่นคงแข็งแรง แล้วก็หยิบเรื่องนี้มาพิจารณาเอาตามตัวบทกฎหมายเลย คิดว่าทำไม่ได้เหรอฮะ แต่คุณจะทำยังไงล่ะในเมื่อตัวคุณเองเนี่ยไม่มีอำนาจวันนี้สั่นคลอนกันเองเนี่ยถ้าคุณเขย่ารัฐบาลนี้จนกระทั่งในที่สุดเขาอยู่ไม่ได้ เขาถูก นายกถูกถูกถูกถอน รัฐบาลต้องยุบสภามึงสบายใจเหรอคะ แล้วเสร็จแล้วเรื่องแบบนี้ใครจะมาทำให้มึงก้าวไกลเหรอ ในขณะที่วันนี้ดิฉันบอกว่าการเอาประชาธิปัตย์เนี่ยมาร่วมรัฐบาลเนี่ยในทางการเมืองมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย ถามว่าถูกใจไหมไม่ค่ะไม่ชอบ แต่เราก็ต้องมานั่งนึกนะคะว่าความจำเป็นหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทำไมเรียกร้องความเป็นธรรมสารพัดอ่ะ ไปโกรธไปเคืองอะไรกับสมาชิกพรรคเขาซึ่ง วันนี้คณะกรรมการบริหารพรรคของเขาไม่มีตัวตึงๆที่เราเคยมีประเด็นกับมันเลย แต่กลับกลายเป็นว่าหลงลืมไปว่าไอ้ตัวการที่แท้จริงที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย มันคือนายกและรองนายกณขนาดนั้น ปล่อยให้มันไปนอนเกาตูดสบายใจเฉิบไม่ไปแตะมันเลยอ่ะ บางคนนี่นะฉันบอกว่าหากินกับเสื้อแดงมาจนกระทั่งร่ำรวยชีวิตทั้งชีวิตมันไม่ต้องทำหาอะไรละ อยู่สุขสบายไปจนตายนั่นแหละค่ะ อ้างว่าไปติดต่อนะคะไปศาลโลกไปนู่นไปนี่ นะเอาเงินบินไปต่างประเทศ ไปติดต่อจะหาทนงทนายจะไปฟ้องศาลลงศาลโลก ที่แท้ก็ไปนะคะไม่อยากจะพูดหรอก คือตอนนั้นเนี่ยฉันพูดจริงๆเลยนะคะว่าน้ำท่วมปาก ถูกต้องค่ะส้มส้มเขาพูดแล้วว่าเขาเนี่ยนะคะไม่เอาไม่เอาลุง แล้วก็มาด่าเราว่าตระบัดสัตว์ไปร่วมกับลุงวันนี้เป็นไงอ่ะมึงแทบจะนอนมึงแทบจะแบบจัดพิธีแต่งงานกันเลยมั้ง อ่ะมาพูดมาถึงตรงนี้นะฉันบอกว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่ารับไม่ได้ทำใจไม่ได้ แล้วทำไมพวกเราเนี่ยนะคะซึ่งบอกว่าพวกนางบงนางแบกอะไรเนี่ยยังแบกอยู่มึงกูก็ขอคือดิฉันบอกว่ากูเป็นเสื้อแดง
We're dealing with now.
กูแบกเพื่อไทยไม่แปลกค่ะ แต่ไอคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นเป็นแดงเนี่ยจะไปแบกส้มเนี่ยนี่นี่กูงึดกว่าอีกนะคะ พูดจริงๆเลยนะใจมึงได้ชิบหายเลยเออพูดอย่างนี้แหละใจมึงแม่งโคตรได้ คนที่เขาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเขาก็สนับสนุนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรทำไมล่ะฮะมึงโตจนหมาจะเลียตูดไม่ถึงแล้วอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยนะมึงจิตตก พอมีข่าวอะไรนู่นนี่นั่นกูสะบัดตูดไม่เอามันก็ชีวิตมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้มึงต้องมีเหตุมีผลสิฮะ ทุก ได้อำนาจรัฐ แก้รัฐธรรมนูญ พอถึงวันนั้นเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าการจะทำตามใจคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วไปทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ยมันไม่มีรัฐบาลที่ไหนเขาขึ้นมาทำให้หรอกค่ะ ให้โอกาสเขาบ้าง เขาเพิ่งจะได้มาเป็นรัฐบาลปีกว่าเองมึงจะเอานู่นเอานี่เขาจะจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่เขาจัดตั้งรัฐบาลแล้วบอกว่าไปร่วมกับลุงมึงตระบัดสัตว์ วันนี้เขี่ยลุงออกแล้วเอาคนนี้ก็ยังไม่ก็ยังไม่ชื่นชมก็ยังด่าอีกคือตกลงมึงจะให้เขาเป็นรัฐบาลยังไงแล้วทำไมตอนนั้นมึงทำไมไม่เลือกเขาแล้วมึงไปเลือกไอ้ส้มมันทำไม